การชุดนี้นะครับ ที่กำลังเป็นข่าวที่มันหลุดมานะครับ คะแนนก็จะอยู่ในโพยนี้นะครับ ท่านสามารถตรวจสอบได้เลยว่าคนที่ยื่นเขาร้อนตัวเรื่องอะไร นะครับ ชื่อเขาไปอยู่ในโพยหรือเปล่านะครับ เขาอยู่ในขบวนการนี้หรือไม่นะครับทำไมถึงไม่อยากให้DSI รับเป็นคดีพิเศษ
จะว่ากันด้วยกฎหมายอย่างเดียวมันก็ไม่ได้หรอกมันพลิกแพลงกันได้พอมันไปโยงกับเรื่องประเด็นทางการเมืองบางคนเขาก็คิดว่าไม่น่าจะเอาถึงตายเคสนี้นะก็อาจจะต่อรองอะไรบางอย่างเดี๋ยวตกลงกันได้เดี๋ยวมันก็อาจจะจบสวยเดี๋ยวเขาหาวิธีลงเองแหละไม่ต้องห่วงเขาหรอกเขาการเมืองเขาเก่งอยู่แล้วอาจารย์มองปลายทางมันจะเป็นอย่างนั้นไหม
ผมหวังว่าคดีนี้จะทำให้เรากลับมาฉุกคิดครับว่าการเลือกสวที่ผ่านมาเนี่ย ต้องให้ความเป็นธรรมกับสวท่านนิดหนึ่งนะว่าผมเข้าไปในสภาเนี่ยผมเป็นที่ปรึกษาทั้งฝั่งสสและฝั่งสวในคณะกรรมาธิการผมพูดตามตรงเลยตอนแรกผมมีอคติมากผมพูดตามตรงยกมือสารภาพเลยผมมีอคติมากกับสวว่าคุณไม่มาจากประชาชนผมไม่ได้เลือกคุณคุณจะตั้งใจทำงานได้ยังไง
ตอนที่ติดตามกระบวนการเลือกใช่ไหม
ใช่แต่พอได้เข้าไปทำงานแล้วผมไม่ได้เงินเดือนไม่ได้ค่าประจำตำแหน่งไงได้น้ำชาน้ำขิงเท่านั้นเองนะครับกับขนมตอนบ่ายปรากฏผมเห็นโอ้ยสวท่านเหล่านี้มีความรู้มีประสบการณ์ตั้งใจทำงานถามคำถามที่สำคัญไปประชุมกับเอกชนเอกชนก็สนับสนุนสวบางท่านนะเป็นสวที่เขาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่เขาตั้งใจทำงานก็มี คราวนี้สิ่งที่ผมอยากให้เกิดขึ้นคือผมอยากให้สวเหล่านั้นเนี่ยที่เขาตั้งใจทำงานเนี่ยออกมาแสดงตัวชัดเจนเลยว่าก็ดีแล้วครับตรวจสอบไปเลยเพราะผมสุจริตใจคือถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปป้ายสีให้เลยนะครับว่าเป็นสวเสื้อน้ำเงินเสื้อเหลืองสวพันใหม่พันเก่าอะไรไงคือขอให้คุณเคารพกฎหมายนะให้ทุกอย่างเดินไปตามกฎหมายนี่คือบทเรียนสำคัญที่เราขาดตอนมานานเพราะตอนที่เราเลือกคุณประยุทธ์เป็นนายกก็สวเลือกแต่เป็นสวมาจากอะไรล่ะมาจากการใช้อำนาจเมื่อกี้ผมขึ้นสไลด์แล้วไงใช้อำนาจอย่างถูกต้องนะแต่ไอ้อำนาจที่คุณประยุทธ์ใช้รัฐธรรมนูญที่ฉีกกันแล้วก็สร้างกันใหม่เนี่ยไม่ได้ถูกต้องนะครับงั้นมันต้องกลับมาตั้งคำถามกันนี้ถ้าพูดเรื่องการเมืองเพียวๆนะผมคิดว่าครั้งนี้มันจะเริ่มเกิดการเปลี่ยนใจของสวบางคนแล้วว่าฉันก็ไม่ได้เหนือเมฆที่จะใครจะตรวจสอบฉันไม่ได้ซะหน่อยมีคนล้วงเข้ามาถึงบัญชีฉันเข้ามาถึงพ่อแม่พี่น้องลูกหลานภรรยาฉัน
ไปอยู่ในรายชื่อจะถูกสอบนะ
เพราะกฎหมายปปงเรื่องฟอกเงินเนี่ยมันสะดวกทางกว่ากฎหมายอาญากฎหมายอาญาเนี่ยจะไปจับใครเข้าคุกเนี่ยนะครับคุณจะต้องพิสูจน์ให้ศาลพอใจแต่กฎหมายปปงไม่ใช่นะครับกฎหมายปปงคือถ้ามีมูลเหตุให้เชื่อยึดไว้ก่อนเลย
ภาระของคุณที่ต้องพิสูจน์เอง
ถูกต้องเพราะฉะนั้นสวบางท่านภรรยาไปจ่ายตลาดสแกน QR code ไม่ได้แล้วครับเพราะแบงค์ไม่ให้จ่ายแล้วอันนี้แหละจะส่งผลกระทบโดยตรงและผมคิดว่าเป็นบทเรียนที่ดีถ้าสมมติทำให้สังคมกลับมาตั้งคำถามว่าประชาชนเขาสงสัยอ่ะผมถามคุณจ๊อตง่ายๆเนี่ยพวกเรามาในรายการอย่างเงี้ยผมเป็นแขกในรายการผมมาผมก็ต้องปฏิบัติตามเจ้าของสถานที่ให้ผมใส่ไม้นั่งตรงไหนแต่เวลาเขาไปเลือกสวกันเนี่ยเขาไปเลือกกันในโรงแรมใครเป็นคนเลือกโรงแรมใครเป็นคนจองโรงแรมใครเป็นคนเลือกห้องใครเป็นคนถือไมค์ใครเป็นคนบอกคนนี้พูดก่อนคนนี้พูดหลังใครเป็นคนบอกหมดเวลาแล้วปิดห้อง มันต้องมีเจ้าภาพกกต.ไม่เป็นเจ้าภาพให้ไปเลือกกันเองคำถามตอนนี้ดีเอสไอต้องตอบแล้วว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลัง
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ที่มาวิเคราะห์กันเดี๋ยวรอดูผลจากการประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษคมชัดลึกเกาะติดเรื่องนี้มาหลายครั้งนะครับด้วยความเคารพก็เรียนคุณผู้ชมตรงๆพยายามถึงที่สุดจริงๆครับจะเชิญสวที่สังคมมองกันว่าเป็นสวสีน้ำเงินนะคนที่ออกมามีบทบาทสำคัญเนี่ยแหละติดต่อไปหลายคนผมว่านับ10คนได้ครับ ปฏิเสธหมดเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันแหมจะต้องมาอธิบายต่อสื่อเพื่อจะแสดงความบริสุทธิ์ใจมันยากแบบนี้นะก็ส่งสารไปถึงพี่ๆสวเหล่านั้นด้วยกันแล้วกันถ้ามีโอกาสก็จะได้คุยกับสวท่านเหล่านั้นนะครับวันนี้ลากันไปเลยพบกันวันพรุ่งนี้ครับ